สวัสดีครับ คลิปนี้ก็จะมาพูดถึง ไรทะเลสดกับแช่แข็งครับ สมาชิกถามมาว่า คุณค่าทางอาหารเนี่ยมันต่างกันเยอะไหม ส่วนใหญ่เราตัดสินจาก ความพร้อมของฟาร์มมากกว่านะ ถ้า พูดถึงเรื่องความ อะไรล่ะ ความสดหรือว่าแช่แข็ง สารอาหารเนี่ยมัน ไม่ต่างกันเยอะครับ แต่ใจความสำคัญคือ ต่อให้ไรสดเนี่ยมันมีสารอาหารเยอะกว่า แต่ถ้าเกิดคุณฟาร์มของคุณเนี่ยมัน ห่าง ระยะทางมันห่างจาก ฟาร์มผมเนี่ยเยอะมันก็ไม่สามารถ จะใช้ได้อยู่ดีนะครับ ฉะนั้น เรื่องสารอาหารเนี่ย ต้องบอกว่ามันไม่ต่างกันเยอะนะส่วนถ้าเป็นต่างจังหวัดเนี่ยแนะนำให้เป็นแบบแช่แข็งจะดีกว่า แล้วก็ มันสามารถเก็บได้นานด้วยนะครับ อยู่ได้ ในช่องแช่แข็งเนี่ยน่าจะถ้าเป็นตู้แบบธรรมดานะธรรมดาก็จะอยู่ที่ประมาณ3เดือนแต่ถ้าเกิดเป็นฝาบนแบบตู้ สำหรับแช่อาหารโดยเฉพาะเนี่ยอยู่ได้ เป็นครึ่งปีเลยนะของมันไม่เสียครับแต่ว่า มันจะมีปัญหาอาจจะเรื่องของสีนะครับสีมันอาจจะมีดำบ้างนะครับอันนี้ก็ แนะนำอยู่ที่3เดือนเนี่ยกำลังดีซึ่งจริงๆแล้ว3เดือนเนี่ยมันก็ นานแล้วแหละนะถ้าเกิด คุณอยากจะได้แบบแช่แข็งเนี่ยก็ลองคำนวณอยู่ระยะประมาณนั้นเพื่อให้มันคุ้มกับค่าส่งด้วยนะครับมันมีผลต่อค่าส่ง นะถ้าเกิดขนาดกล่องกำลังพอดี มันก็เฉลี่ยค่าส่งแล้วเนี่ยมันก็จะไม่แพงมากนะครับก็ หมดก็สั่งใหม่ได้ครับแต่เรื่องความสดเนี่ยไรสด ถ้าเกิดเป็นไรสด ข้อดีของเขาก็คือจะดีมาก กับตระกูลกุ้งนะพวกกุ้งที่เลี้ยงในบ่อ กุ้งบริโภคครับนะกุ้งกุลากุ้งต่างๆเนี่ยครับ เพราะว่าเขาใช้น้ำเค็มเลี้ยงแล้วก็เป็นพวกปลาด้วยที่ว่ามี ใช้น้ำเค็มเลี้ยงเนี่ยมันจะสามารถว่ายอยู่ในนั้นได้เวลาเขาปล่อยไปเนี่ยมันก็จะเก็บกินได้ ไหลมันก็จะไม่ตายมันก็จะว่ายไปจนเขาเก็บกินจนหมดบ่อนะครับแต่ว่า พวกไรสดเนี่ยเขาจะใช้ กันวันต่อวันก็จะเป็นฟาร์มปลาฟาร์มอะไรที่ว่ามันกินเยอะนะครับนะ กินเยอะ ก็จะใช้กันแบบนั้นแล้วก็กินพวกสัตว์น้ำที่ว่า ว่ายกินว่ายจับกิน แบบนั้นนะครับก็จะเหมาะกับพวก แบบตระกูลนั้นมากกว่าถ้าเกิดเป็นต่างจังหวัดเนี่ยก็เป็นแบบแช่แข็งก็ได้นะครับแบบแช่แข็งใช้ได้เหมือนกัน ไว้อนุบาลพวก ลูกกุ้งลูกปลาตัวเล็กๆเนี่ยมันจะกินดีนะครับ ก็จะ สะดวกกว่าครับนะเรื่องสารอาหารเนี่ยมันต่างกันไม่เยอะจริงๆเอาจริงๆก็เหมือนเรากินพวก อะไรล่ะอาหารที่เราแช่ตู้เย็นนะครับนะบางครั้งเราก็ไม่ได้กินวัวเป็นๆปลาเป็นๆนะครับนะ ซึ่งจริงๆ <laughs> ซึ่งจริงๆแล้วสารอาหาร จะบอกว่ามันพวกนั้นมันเยอะหรือเปล่าเยอะกว่าหรือเปล่าถ้าเกิดเรากินเป็นๆครับมันก็ไม่ใช่สาระสำคัญ อะไรมากขนาดนั้นใช่ไหมครับแค่ว่ามันสดนะมัน ไม่มีสารตกค้างไม่มีสารพิษนะครับแล้วก็สารอาหาร ครบถ้วนแค่นั้นมันก็ถือว่า กำลังพอดีแล้วอย่าไปตึงเป๊ะมากนะครับนะเดี๋ยวมันจะลำบากเราด้วยครับ ก็ ฝากข้อมูลไว้ประมาณนี้ถ้าใครมีอะไรสงสัยก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้นะครับสอบถามไว้ได้เดี๋ยวจะมาทำคลิปตอบให้เรื่อยๆนะครับ